ลำใหญ่มาก แต่ละเลียดไปฝั่งนู้นเยอะไปหน่อยเดี๋ยวดูเรือตรงท้ายนะคะ ว่าจะทำงานยังไง เรือมันไปฝั่งนู้นตุ้มว่ามันเยอะไป <laughs> ตามเรือโป๊ะนะคะอ่าด้านหน้าเล็งแล้วค่ะ เดี๋ยวจะเข้าสามแยกน้ำวน อันนี้เป็นแม่น้ำป่าสักนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปแยกน้ำวนแล้วก็จะไปแม่น้ำเจ้าพระยา แต่วิ่งตามกระแสน้ำไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะท่านผู้ชม น้ำก็ลงไปนิดนึง ลงไปนิดนึงดูหลักแดงนะคะ ลงลงขึ้นขึ้นอยู่ประมาณ บันไดขั้นที่สองอันนี้ก็ลงไปศอกกว่ามาแล้วเรือตรงท้าย ดึงลี่มาเลยเชือกยาวนะคะ แล้วแต่ความถนัดของพี่กัปตัน พี่กัปตันจะถนัดแบบไหนเชือกสั้นเชือกยาวอ่าเรือมันไปเหวี่ยงไปใกล้ฝั่งไหน เรือตรงท้ายมีความสำคัญนะคะ จะต้องดึงมันกลับมา เรือคัดท้ายประมาณนี้นะคะ พรปิยะค่ะท่านผู้ชมข้างหน้าดึงเร่งเต็มที่เลยนะคะ พอเรือโป๊ะมันอยู่กลางแยกน้ำวนแล้วท่านผู้ชม หน้าดึงหลังดึง เรือโป๊ะขนาดใหญ่นะคะผมขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอให้ทุกท่านอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงอะไรก็ทำได้หมดนะคะ <laughs> สุขภาพไม่ค่อยดีนี่โอ้โห ขุกขักขุกขัก <laughs> ไปแล้วนะคะ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ